โอเคครับผมก็อยู่ผมนะครับ Junior OC คลิปนี้ผมก็จะมาออกกำลังกายนะครับผมกับน้องชายผมนั่นเองนะครับผมไอ้โชคนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศและอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมของยิมนี้นั่นเองนะครับผมอ่าก็สถานที่นะครับผมจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนเทศบาลสามสามัคคีนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศของยิมนี้เลยนะครับก็ยิมนี้นะครับจะตกอยู่ในประมาณราคา แปดสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นห้องแอร์นะครับผมคุณไปดูแต่ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าที่จริงนะครับผมผมเล่นกับน้องมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็เลยค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากนั่นเองนะครับผมก็เลยอาจจะเล่นได้ไม่เยอะนะครับผมทั้งไปวิ่งมาประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็ยกดัมเบลแล้วก็วิดพื้นแล้วก็เล่นเครื่องต่างๆนั่นเองนะครับผมมันก็เลยค่อนข้างที่จะล้าแล้วนะครับผมแต่เพิ่งจะได้มาถ่ายคลิปเพราะว่าเห็นขาตั้งกล้องนะครับผมที่ใช้ได้นั่นเองนะครับผมเพิ่งจะเห็นนั่นเองนะเออก็เลยได้มาตั้งกล้องถ่ายคลิปแบบถ่ายไปเรื่อยเลยจังหวะนี้ก็เลยถ่ายไว้เอามาลงช่องเพราะว่าคลิปก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีนะครับผมแต่ก็มีอยู่บางส่วนนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นคลิปเก่านั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปเก่าเหมือนกันนะที่ผมได้ถ่ายไว้นะครับผมแต่เพิ่งจะมาตัดเพราะว่าเมมผมมันเต็มนั่นเองนะครับผมคุณผู้ดูนั่นแหละคือที่จริงอ่ะผมอยากถ่ายคลิปหลายคลิปมากนะแต่ว่าคือโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าอ่าพยายามจัดการพื้นที่ก่อนแล้วค่อยแบบว่าบันทึกคลิปจากโทรศัพท์ของน้องๆนะครับผมที่ผมได้ถ่ายไว้นะครับผมแล้วก็เอามาตัดลงช่องนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วมาเข้าสู่เรื่องการออกกำลังกายกันดีกว่านะครับผมด้วยความที่ว่าผมนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะออกกำลังกายตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ค่อยจะมีปัญหากับการออกกำลังกายนะครับแต่ว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องเงินนั่นเองนะครับผมใช่นะครับผมก็คือไม่ค่อยได้ออกมายิมเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าออกอยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็ไปออกอยู่ที่สวนสาธารณะนะครับผมเป็นส่วนใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าไม่จำเป็นที่ต้องมาออกสถานที่อะไรแบบนี้ก็ได้นะแต่แค่ในสถานที่แบบนี้นะครับผมมันจะมีอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็มีเครื่องเล่นต่างๆให้พวกเรานะครับผมได้เล่นนั่นเองนะครับผมแต่การที่ผมอยู่บ้านนะครับผมแล้วผมออกกำลังกายอยู่บ้านมันก็ถือว่าดีมากแล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นที่ต้องเสียเงินแล้วก็ได้สุขภาพอีกด้วยนั่นเองนะครับไม่ได้จำเป็นที่ต้องออกมาแบบนี้ตลอดเวลาก็ได้นะครับผมแค่ออกอยู่บ้านก็ได้สุขภาพที่ดีแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าอยู่นี่นะครับผมอยู่อุบลราชธานีมันก็จะมีที่เล่นฟรีนะครับผมอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองนั่นเองนะผมก็ไปเล่นอยู่ตรงนั้นบ่อยๆนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปทีขนาดนั้นเพราะว่าอ่ามันเปลืองน้ำมันผมนั่นเองพูดมาสักพักแล้วแทบจะไม่เกี่ยวอะไรกับในคลิปเลยนะครับผมก็ตอนนี้นะผมผมกำลังเล่นตรงส่วนหัวไหล่อยู่นะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าเวลาผมเล่นผมได้ทั้งแขนเลยนะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะเน้นไปที่หัวไหล่มากกว่านะครับผมก็โดนอะโดนหัวไหล่จนปวดเลยอะแต่ที่จริงวันนี้ผมมา cardio นะครับผมแต่ว่าในเมื่อผมเสียตั้ง แปดสิบเก้า บาทแล้วเห็นมันน่าเล่นเห็นแต่ละอย่างมันน่าเล่นก็เล่นเล่นแม่งให้คุ้มไปเลยนะครับผมวันนี้และด้วยความที่ว่าน้องชายนะครับผมไอ้โชคนั่นเองนะครับมันก็ชวนมาก็เออไม่อยากจะปฏิเสธมันนะครับผมก็ปฏิเสธมันหลายรอบแล้วนะครับผมก็เลยอ่ะมาเล่นกับมันด้วยกันแต่ในคลิปตอนนี้คือค่อนข้างที่จะล้าแล้วนะครับผม <laughs> แบบเหนื่อย